It's you and I.
ค้นในหีบได้ใบละครั้งเท่านั้น เดี๋ยวนะ มันต่างอะไรกันวะ เวลหนึ่งกับเวลสามเนี่ย เช็คก่อน ไม่ต่างนี่หว่า สวัสดีครับสวัสดีนนท์ครับ ใช่นนท์เปล่าวะ ใช่แหละ ชื่อเย็ดโดเนี่ย ไม่เปลี่ยนเป็นเย็ดตูดวะ <laughs> ภารกิจตามหาดอกกุญแจครับ มีกูคนเดียวแหละ รักตัวกลัวตายวะ โอเค ชิ้นแรก แล้วกู ซื้อคนอีก เย็ดเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่อ่ะ เฮ้ย หีบอยู่ด้านล่าง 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 โอเค เพื่อนดึงละ อีกคนอยู่ไหนอะ ไปแล้ว เข้าไปแล้ว เมื่อกี้เพื่อนน่าจะหยิบกล่องของเรา ใช่ปะ ใช่แหละ เมื่อกี้ไม่เห็นมันถืออะ มองไม่เห็นเลยเว้ย อ๋อ กล่องยังอยู่ข้างบนอยู่ ไม่ ขอเปิด วางของไงวะ เราได้ไฟฉายม่วง แต่เราจะหากุญแจ ไอ้เหี้ย ของเยอะจัด ของเยอะจัดทุกคน เจ๋งเลย ไอ้เหี้ย กุญแจไม่ออก ออกทุกอย่างยกเว้นกุญแจเนี่ย เหี้ยมันหลงเหรอวะ ไอ้นี่จูเก่งเราให้ไฟฉายมัน เราให้ไฟฉายมัน เออ อ้าวเฮีย <laughs> ของมันดีกว่า เผื่อเพื่อนจะไว้เอาไว้จุกเผื่อเพื่อนจะเอาไว้จุกไงมันจุกเก่งเพราะว่าเราเสียเวลาเยอะครับเราต้องไปค้นของ perk นี้ผมว่ามันจะเห็นแก่ตัวอยู่นะ ว่า คือค้นกล่องอ่ะก็ได้เครื่องหนึ่งแล้วอ่ะ ปั่นได้เครื่องหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้โห my god มึงตาแตกเหรอมึงเอ้ย แข็งใจไว้เพื่อนแข็งใจไว้ก่อน กุญแจ กุญแจมา อือ อือ กูได้กุญแจแล้วจำไว้ครับหีบตรงนี้เดี๋ยวถือไฟฉายไว้ก่อน เฮีย เวนเอ้ย เฮ้ยใครเอากุญแจไปวะ เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ สวยเพื่อนสวย เออเอาเอาให้มันตาแตกเอาให้มันตาแตกไปเลย เอาเพื่อนไปไหนแล้ว โอ้ยเชี่ยเครื่องไม่เดินเลยว่ะ ชิบหายละชิบหายละ ของเกลือนอะ <laughs> เฮ้ยแล้วถ้าทุกคนเอา perk นี้มาแล้วของโคตรเกลือนอะ ของเกลื่อนมากของเกลื่อนมาก มึงเอาไฟฉายไปเลยมึงอยากเล่นมึงเล่นไปเลย perk น่ากลัวกว่าไฟฉายคือ perk กุญแจนี่แหละ เชี่ย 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 หาหลุมเพื่อนหาหลุมอย่างเดียวอะ ไปดึงไปดึงไปดึงกูจะปั่นละกูจะปั่นละ ตอนนี้เราเปิดหมดแล้วนะครับทั้งหมดหกกล่อง หกกล่องต้องมีกุญแจออกสักดอกแหละ ไม่ใช่หกกล่องดิสามกล่องแต่เปิดเปิดซ้ำอ่ะ เชี่ยล่อมาอะไรตรงนี้วะ เวน เชี่ยเอ้ย มึงเนี่ยนะ เฮีย มันเสียเวลาตรงหากล่องเลยแหละแม่งเราได้หลายเครื่องอยู่อ่ะ ผมแนะนำสำหรับคนไม่อยากจุกนะ เพื่อนโดนจนได้ เราต้องปล่อยครับ อุ้ยอะไรเนี่ย ของเกลื่อนมาก แบบของเกลื่อนอะ เซตเนี้ยแบบเกลื่อนมากอะ ไฟชงไฟฉายกระจุยกระจายอะ ใครอยากเล่นเล่นเลยอะ เฮ้ย สวัสดีนิวครับ ขออภัยที่ตายไปเกินไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือผมก็มีความผิดส่วนหนึ่งอะ คือผมกำลังลอง perk เซตนี้อยู่ เล่นดีครับเล่นดี ผมกำลัง มันคือ เซตเนี้ยมันดีนะเว้ย คือแบบดูดิของกระจุยกระจายอะ ใครอยากเล่นไฟฉายเล่นเลยครับ สำหรับใครที่สายจู <laughs> แต่เมื่อกี้เห็นนิวส่องเพื่อนหลุดอยู่เนี่ย สวยเพื่อนสวย ผมไม่แน่ใจว่าหลุมมันเปิดหรือยัง อุ้ยแต่ไอ้เหี้ยแม่งมาว่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาหากูไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เวน กูมีกุญแจ ป้าเข้าให้ ขอแต้มเดียว แล้วเราก็ไปแอบครับ ไม่ต้องเล่นกับแม่งอะ สิ่งที่น่ากลัว สิ่งที่น่ากลัวคือไม่ใช่คนจุกแต่เป็นคนแอบ ไฟฉายเกลื่อนมากอะ ดูดิ มันมาว่ะ เขียกูจนได้เนาะ โคตรทำไมต้องกูวะ ถามจริง เฮ้ย กูมีกุญแจอะ เฮ้ย ถ้าเพื่อนตายอะ มาเอากุญแจได้นะเว้ย กัดฟัน กัดฟันยังไม่ work หรอวะ ขอบคุณที่ follow ครับ ขอบคุณนิวครับ ไปแล้วเพื่อน ถ้าเพื่อนล้มเราต้อง เสี่ยงครับ เฮ้ย กูหลุดเถอะไอเวนหลุดหลุด เรียบร้อย จี จี เฮ้ย เอาจริงๆเซตนี้อ่ะ work นะเว้ย ขอลองใหม่ ขอลองใหม่ไอ้เหี้ย กุญแจมาออก มาออกตู้ ตู้ที่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ หีบที่สาม มันออก มันเห็นแก่ตัวบอกว่า เครื่องก็ไม่ปั่นไอ้เหี้ย ค้นหีบแล้วก็จะหนีท่อคนเดียวอ่ะ เฮ้ย อ๋อ เมื่อกี้ติด add-on ถ้าตายแล้ว เราจะเสีย add-on แทนกุญแจ เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง เราได้กุญแจแดงมาครับ ถึงเราจะตายก็เถอะ ถือว่าชนะครับ ถือว่าชนะ ได้ของติดมือมาถือว่าชนะนะเว้ย